ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่เจ็ดธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเกมพลิกทันทีล่าสุดเขมรจนตรอกครับถึงกับวงแตกเพราะไทยเรานั้นประจานน็อคคาที่กับเวทีโลกกลาง ยู เอ็น กันเลยพร้อมกับอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนณปัจจุบันตอนนี้นะครับที่เขมรก็ยังยั่วยุไม่เลิกรวมไปถึงพื้นที่กองทัพภาคที่สามหรือว่าโซนภาคเหนือของเราก็ยังมีความตึงเครียดขั้นสูงมากๆนะครับเราก็มีการยิงเตือนไปสี่นัดบริเวณแนวเขตชายแดนฝั่งไทยโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่าเขมรเองนะครับก็ยังมีดีท่าไม่หยุดไม่หย่อนเพราะเท่าที่มีข้อมูลในตอนนี้ฝั่งของเขมรครับตึงกำลังตลอดแนวเลยส่วนฝั่งไทยเราเนี่ยก็ตั้งฐานประชิดกับทหารเขมรบางจุดเนี่ยห่างกันไปแค่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรก็คือคุยกันเนี่ยได้ยินกันชัดเจนเลยบางพื้นที่นะครับเขมรก็จะรุกคืบเข้ามาตั้งฐานทหารเนี่ยใกล้กับฝั่งของไทยเราซึ่งเราเองก็ประชิดฐานทหารเขมรเหมือนกันแล้วกำลังพลเนี่ยก็เรียกว่าไม่น้อยไปกว่ากันจริงๆแต่ก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่ตรวจพบโดรนของเขมรครับเริ่มที่จะบินว่อนสังเกตการฝั่งไทยเราอีกแล้วก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ก็หายไปพอสมควรนะแล้วกลายเป็นว่าเขมรบินว่อนแบบนี้เราเนี่ยก็จับภาพได้ตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยบวกกับยังมีอีกหนึ่งรายงานนะครับที่เขมรยังพร้อมรบอย่างต่อเนื่องเมื่อในช่วงเช้าของวันนี้เพจทางการทหารของเขมรนะครับมีการเผยคลิปนำกำลังพลนั้นพรึบชายแดนใกล้กับพื้นที่ภูมะเขือรวมไปถึงสร้างบังเกอร์ปืนใหญ่ก็เรียกว่ายังคงมีความพร้อมเหมือนเดิมกับเขมรนะส่วนเราเองนะครับเราก็พร้อมเหมือนกันพร้อมที่จะตอบโต้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ใช่เราที่จะไปเปิดก่อนซึ่งก็ต้องรอให้เขมรเปิดก่อนแต่เขมรดูแล้วเขาน่าจะไม่เปิดเราอย่างแน่นอนนะครับก็น่าจะยั่วยุเราไปแบบนี้เหมือนก็มีอยู่รายงานหนึ่งครับก็เหมือนคล้ายกับต้องรอให้มีความชอบธรรมก่อนซึ่งความชอบธรรมนั้นก็คือขาที่แปดเหมือนเรารอโดนครับตอนนี้จะไปไหนมาไหนก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะเขมรก็รู้สึกว่าจะตึงกำลังไว้ตลอดแนวเหมือนกันอย่างที่บอกเลยครับบางจุดเนี่ยมันห่างกันเพียงเล็กน้อยมากคุยกันก็ได้ยินก็กลายเป็นช่วงนี้นะครับที่ไม่ค่อยจะมีคลิปจากฝั่งของเขมรมากเท่าไหร่ปกติเนี่ยเขมรจะลงแบบทยอยลงเยอะมากเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนโดยก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ต้องปรบมือให้กับคณะทูตของฝั่งไทยเราที่ฟาดเขมรกลางเวที ยู เอ็น เลยครับเรียกว่าเป็นการประจานต่อหน้าเวทีโลกครับแล้วแบบนี้เราก็จะมีความได้เปรียบเมื่อเราแฉไปแบบจัดหนักจัดเต็มจนถึงขั้นเขมรเนี่ยลุกขึ้นมาประท้วงแบบไม่ยอมให้เราเปิดคลิปการวางทุ่นระเบิดของเขมรเลยซึ่งก็เป็นฝั่งไทยเราครับงัดหลักฐานโชว์เวทีออตตาวาคาตาเลยว่ากัมพูชานั้นลอบวางทุ่นระเบิดใหม่โดยจะใช้กลไก ยู เอ็น ครับตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มมากขึ้นเป็นการช็อกที่ประชุมออตตาวาเลยครับที่เราเปิดไม้เด็ดแบบนี้โดยการเปิดคลิปเปิดภาพเปิดเอกสารที่ระบุว่ากัมพูชาหรือว่าเขมรนั้นวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ครับตามแนวชายแดนหลังจากมีฝั่งไทยเราเนี่ยเจ็บหนักต่อเนื่องเจ็ดนายในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้วเราเนี่ยก็มีหลักฐานชัดเจนก็คือคลิปที่เขมรนั้นทิ้งโทรศัพท์เอาไว้นะครับในฐานพลาญยาวจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเราก็ยืนยันว่าทุ่นระเบิดนั้นเป็นของใหม่ครับไม่ใช่ของเก่าสมัยสงครามโดยคณะผู้สังเกตการอาเซียนเนี่ยตรวจสอบพร้อมกันแล้วระบุว่าทั้งหมดเป็นทุ่นระเบิดใหม่ที่ถูกวางขึ้นมาใหม่แต่เขมรครับในตอนที่ประชุมกันนะเขมรก็ตอบโต้แรงทันทีก็บอกว่าไทยกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานเอกสารของไทยไม่มีการพิสูจน์ไทยไม่ทำตามระเบียบแบบทวิภาคีก่อนและก็ไทยพยายามทำให้เกิดการเผชิญหน้ากันซึ่งเขมรตอบโต้ไทยเราไม่จบเลยนะครับเพราะว่าเหมือนจะอัดอั้นตันใจนะกำหนดเวลาเนี่ยมันเลยออกไปสองนาทีนะครับเข้าใจพูดเป็นแค่สองนาทีเท่านั้นเขมรก็พูดเกินครับจนถึงขั้นถูกตัดไมค์คือมีไม้เด็ดสำคัญคือพอเขมรบอกว่ากล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานแบบนี้เราก็เลยเปิดคลิปในที่ประชุมให้ดูเลยนะครับเขมรก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะซึ่งรายละเอียดสำคัญที่เราชี้แจงกับคณะ ยู เอ็น ไปนะครับก็บอกว่าเราเนี่ยจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมนะเพราะว่าทหารไทยเราได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องแล้วการวางทุ่นระเบิดใหม่ของเขมรก็เป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างร้ายแรงไม่ต้องการการเมืองและก็ต้องปกป้องประชาชนและก็ทหารฝั่งไทยเราโดยก็เป็นคลิปเมื่อวันที่แปดมิถุนายนนะครับก็จะแสดงถึงทหารกัมพูชาเนี่ยฝึกวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ครับรวมถึงภาพวันที่สิบเก้าสิงหาเนี่ยทหารกัมพูชากำลังวางทุ่นระเบิดจริงโดยเราก็ส่งเอกสารไปหนึ่งร้อยแปดหน้าให้กับทาง ยู เอ็น เนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นที่เรียบร้อยก็ยังยืนยันนะครับว่าเราโปร่งใสที่สุดเปิดพื้นที่ให้ AOT เนี่ยเข้าไปตรวจสอบหรือว่าองค์กรห้ามทุ่นระเบิดเนี่ยเข้าไปตรวจสอบได้เลยถ้าเกิดเขมรบริสุทธิ์ใจจริงๆก็ควรยอมให้ ยู เอ็น ครับตั้งทีมตรวจสอบอิสระซึ่งก็ยังมีเพิ่มเติมอีกครับที่ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยสำนักทุ่นระเบิดของพวกเขาก็มีการกล่าวหาฝั่งไทยเราเกี่ยวกับการรุกรานและก็ยึดครองแผ่นดินของกัมพูชาโดยมีการกล่าวหาฝั่งไทยเราต่างๆนานาแล้วก็มีการเปรียบเทียบฝั่งไทยเราครับว่าเป็นโจรที่ฟ้องเจ้าของที่ดินดูดูครับสิ่งที่เขมรทำกลายเป็นว่าเฮ้ยเรามีหลักฐานขนาดนี้เราแบบประชุมกลาง ยู เอ็น ขนาดนี้เขมรก็ยังจะไม่ยอมรับอีกแต่ผมก็เชื่อว่านานาชาติเนี่ยเขารู้อยู่แล้วอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมันตรวจสอบได้จริงๆแต่ว่าฮุนเซนนี่แหละที่พยายามเบี่ยงเบนประเด็นก็มีการบอกว่าโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับสอนไทยเราบอกว่าควรหานักแสดงและก็ช่างภาพเนี่ยจัดฉากลอบวางระเบิดให้เนียนกว่านี้ถ้าอยากให้คนเชื่อเนี่ยสิ่งที่ฮุนเซนนะครับแสดงออกมากับรายงานล่าสุดแต่ว่าถึงอย่างไรแล้วผมเชื่อว่าเราได้เปรียบนะกับการที่เราเปิดแบบนี้ไม่งั้นเขมรเขาไม่ประท้วงแบบยาวเหยียดจนถึงขั้นเกินเวลาที่ทาง ยู เอ็น เนี่ยให้พูดประท้วงหนักมากนะครับแล้วประท้วงดีทีกัน หนึ่งถึงสอง วันเลยเราก็จี้ปมไปจุดนี้แหละครับปมทุ่นระเบิดที่เขมรเองรู้สึกว่าจะง่อยกับตรงนี้เยอะเหมือนกันนะครับกลายเป็นเฮ้ยเขมรยั่วยุตามแนวชายแดนนะแต่ว่าเราใช้เวทีโลกเนี่ยกดดันเขมรกับการบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นทุ่นระเบิดใหม่แล้วคุณเนี่ยหลอกเอาเงินนานาชาติมาเยอะเหลือเกินแต่ว่าไม่ได้มีการเก็บถึงแม้ว่าจะเก็บเนี่ยแต่ก็ไปวางใหม่อยู่ดีมันก็มีค่าเท่าเดิมก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันนะครับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนฝั่งไทยเราตอนนี้สถานการณ์ก็น่าจะคงยังเงียบกันอยู่แต่ไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับรายงานล่าสุดโยกมาฝั่งพื้นที่กองทัพภาคที่สามกันบ้างนะครับเพราะตอนนี้ตึงเครียดขั้นสูงสุดแล้ว เนื่องจากทหารเมียนมาครับพยายามบุกโจมตีฐานทหารฝ่ายตรงข้ามชิงพื้นที่คืนริมแม่น้ำเมยซึ่งล่าสุดเนี่ยมีลูกระเบิดวิถีโค้งหลุดข้ามมาตกยังฝั่งไทยเราหนึ่งลูกแล้วก็เป็นฝั่งไทยเราครับก็เลยยิงกระสุนควันเนี่ยเตือนไปถึงสี่นัดพร้อมกับเร่งประกาศเตือนคนไทยให้เข้าที่ปลอดภัยเร็วที่สุดเพราะสถานการณ์เนี่ยกลับมาตึงเครียดอีกแล้วซึ่งมีทั้งอาวุธหนักหรือว่ากองทัพเมียนมาครับได้นำกำลังรุกบุกเข้าโจมตีฝ่ายต่อต้านที่วางกำลังสกัดกั้นบนเส้นทางพื้นที่ฐานป่าสักครับซึ่งฐานดังกล่าวเนี่ยก็อยู่ทางเข้าฝั่งตรงข้ามกับไทยเราแล้วจุดยิงปะทะกันอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำเมยนะครับห่างจากแนวชายแดนไทยของเราเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคือเดินข้ามฝั่งกันได้เลยโดยการยิงปะทะครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นทหารเมียนมานะที่มีการเสริมกำลังจำนวนมากแล้วก็เปิดฉากระดมยิงปืนกลหนักและก็ปืนสงครามเข้าถล่มฐานฝ่ายตรงข้ามเลยจนกระสุนเนี่ยลอยตกมายังฝั่งไทยเราหลายต่อหลายนัดนะครับแต่ที่น่าตกใจที่สุดเนี่ยมันมีลูกระเบิดและก็อาวุธหนักด้วยที่ยิงข้ามมาฝั่งไทยเราซึ่งชกราชมนูครับก็ยิงโต้กลับไปด้วยกระสุนควันจำนวนสี่นัดแต่สถานการณ์เนี่ยก็ยังไม่วายนะครับยังตึงเครียดกันอยู่มากๆแล้วเราเนี่ยก็ต้องเฝ้าจับตากันเป็นอย่างดีเลยเพราะชายแดนฝั่งพม่าเนี่ยก็ไม่เงียบนะครับไม่เงียบมาตั้งนานแล้วนะรอบก่อนหน้านี้ที่จะรบกับเขมรที่จะปะทะกับเขมรกับฝั่งไทยเราเนี่ยเราก็มีการส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นไปที่ชายแดนฝั่งพม่าบ่อยๆหลังจากเรดาร์เนี่ยตรวจจับได้เพื่อป้องกันการลุกล้ำแล้วช่วงนี้ครับชกราชมนูเนี่ยก็ยิงเตือนตามกฎบ่อยมากๆหลังจากกระสุนสู้รบของฝั่งพม่าเนี่ยลอยข้ามมาตกยังฝั่งไทยเราอันนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีการปะทะกันโดยตรงแต่สิ่งที่เราโดนเนี่ยมันก็เป็นอันตรายมากๆเลยเกี่ยวกับลูกระเบิดของฝั่งพม่าเองก็คงต้องรออัปเดตติดตามกันนะครับแล้วก็เฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชายแดนภาคเหนือชายแดนภาคอีสานเนี่ยจะล่าใจไม่ได้เลยซึ่งก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยเราและก็พี่น้องตามแนวชายแดนที่อยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
In the laying of P M N two mines, not to remove them.
វាឲ្យវាហើបមក នេះមក
វា ហើយ
ហើមមិន
យើងមានអីឆ្កឹះ
អានេះឲ្យហើម បន្តិច
នេះ នេះនេះ
តកាបបងមានតកាប គីឡូ
នេះ នេះនេះ
នេះកន្លះ
នេះកន្លះនេះ
អឺ
ដល់ពេលយើងដោះអាកន្លះនេះចេញហើយ
ទាញ នេះ
យើងទាញ ហើយប៉ុន្តែអត់ច្បាច់ទេណា
ញ៉ា
ចាប់ ក្រោក។
ហើយកាន់ ឲ្យជាប់វាតបូតអី។
We also obtained